สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาไทยต่อนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็ได้มอบหมายงานนะคะ ตอนนี้ได้จบบทที่หนึ่งแล้วนะคะ ในทักษะภาษาแล้วก็ ภาษาพาทีนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะ มาให้นักเรียนนะคะเรียนใน เนื้อหาวิชาของหลักภาษานะคะ เล่มนี้นะคะ หลักภาษาป สี่ นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียน เปิดหลักภาษาบทที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียน เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ คุณครูก็จะมีนะคะ การนำเข้าสู่บทเรียนนะโดยการที่ให้นักเรียนนะคะ ได้ ร้องเพลงดูซิคุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะคะ เป็นเพลงสั้นๆนะคะร้องตามได้เลย
เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ เต่าวัวเสือมีงูไก่กา ปลาโลมามาลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกดนั่นคือแม่กอกา
เดี๋ยววนซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ
เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ เต่าวัวเสือมีงูไก่กา ปลาโลมามาลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกดนั่นคือแม่กอกา
อ่าจบแล้วนะคะ พอร้องได้ไหมคะ นะ อ่า นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเพลงแม่กอกา ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาเรียนนะเนื้อหาทักหลักภาษาเกี่ยวกับแม่กอกานะคะ แม่กอกาอ่าเด็กๆคะหนูเปิดไปนะคะ เล่มนี้นะคะ หลักภาษานะคะ หน้าที่หกนะคะ หน้าที่หก หน้าที่หกนะคะ อ่าเปิดขึ้นมาแล้วหน้าที่หกนะคะ หน้าที่หกนี้นะ หน่วยที่หนึ่งนะคะแม่กอกาจำไว้นะไม่มีตัวสะกด นะคะแม่กอกาจำไว้นะไม่มีตัวสะกด นะคะ อันนี้ แม่กอกา นะไม่มีตัวสะกดนะ คำอ่านสังเกตคำเพื่อศึกษา ไหว้ผู้มีพระคุณนะคะ ข้าไหว้พระบิดา ไหว้บาทาพระชนนี ไหว้พระอาจารีใส่เกสีไว้บาทา ข้าไหว้พระครูเจ้าครูผู้เฒ่าใส่เกศา ให้รู้ที่วิชา ไหว้บาทาที่พระครูนะคะบทนี้ก็มาจากหนังสือประถมกอกานะคะไม่ปรากฏชื่อผู้แต่งนะคะ อ่าให้นักเรียนสังเกตคำนะคะสังเกตคำคำต่อไปนี้ นะ ข้า บิดาบาทา อาจารีเกษา ครูเกษาวิชานะคะคำเหล่านี้นะคะเป็น แม่กอกาหมดเลยนะคะสังเกตได้จากแม่กอกาก็คือจะไม่มีตัวสะกด มีแต่พยัญชนะต้น นะคะสระแล้วก็วรรณยุกต์นะคะไม่มีตัวสะกดดังนั้นคำเหล่านี้อยู่ในแม่กอกานะคะ มาตราแม่กอกาคือนะคะคำที่มีพยัญชนะต้นประสมกับสระ ทั้งสระเสียงสั้นแล้วก็สระเสียงยาวนะคะแล้วก็วรรณยุกต์นะคะบางคำอาจจะมีตัวกลัน นะแต่ ไม่มีตัวสะกดอันนี้ก็อยู่ในแม่กอกานะคะอ่าทีนี้สระเสียงสั้นมีอะไรบ้างนะคะสระเสียงสั้นก็จะมีพวกสระ อะสระอี นะคะ สระเอียสระเอ สระอพวกนี้นะคะอ่าในหนังสือเขายกตัวอย่างนะคำในแม่กอกาสระเสียงสั้นก็คือคำว่ามะลิ สระอะสระอิเห็นไหมคะมะลิ นะคะไม่มีตัวสะกดนะคะ สระก็คือเป็นลูกสละละกำสละเป็นผลไม้นะคะ เปาะเปี๊ยะนะคะเปาะเปี๊ยะคำว่าเปาะเปี๊ยะก็เป็น แม่กอกานะคะสระเสียงสั้นเหมือนกันนะคะสระเสียงสั้นเหมือนกัน นะอ่าทีนี้ต่อไปนะมาดูตัวอย่าง นะคำที่ คำหน้าตาตัวสะกดเป็นสระเสียงยาวบ้าง เช่นคำว่าโลมานะคะ ขนมสาลี่นะคะ สระโอสระอาเป็นสระเสียงยาวใช่ไหมคะสระอาสระอีก็เป็นสระเสียงยาวสระอาสระเอือนะคะคำว่านาเกลือนะคะก็เป็นสระเสียงยาวเหมือนกันนะคะ ต่อไปอ่านเขียนคล่องต้องฝึกฝนนะคะคำเหล่านี้เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนฝึกอ่าน นะคะพอฝึกอ่านเสร็จปุ๊บให้ส่งนะคะหนึ่งเป็นคลิปวิดีโอการอ่านนะคะ สองหรืออาจจะเป็นคลิปเสียงการอ่านก็ได้นะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะคำนี้คือคำว่าอาญา ประชา เคหา ยั่วเยีย ศาลา ภาระ ตะกร้อ พาหะ มะเม ยี่โถ หัวปี วิเคราะห์ เจดี หัวกะทิ วิริยะ ประเพณี กะโปโล สุมาลี สดุดีราชินี นะคะ อ่าทีนี้ดูนะคะตัวอย่างเช่น พ่อแม่มีภาระในการเลี้ยงดูลูก คำว่าภาระก็หมายถึงหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะอันนี้คือการแต่งประโยคนะคะ ยุงก้นปล่องเป็นพาหะไข้เลือดออกคำว่าพาหะก็หมายถึงตัวนำนะ ยุง ลาย เป็นพาหะ ของไข้มันไข้เลือดออกนะอย่างนี้ก็ได้นะคะพาหะก็คือตัวนำนะคะ ฉันเกิดปีมะเม มะเมก็หมายถึงชื่อปีที่แปดของรอบปีนักษัตรนะที่แพะเป็นเครื่องหมาย นะคะ อ่าอันนี้ อ่านะคะอ่าในเนื้อหานี้ก็ไม่ยากนะคะนี่คือเนื้อหาของหน่วยที่หนึ่งนะคะอ่าทีนี้งานนะคะงาน ในแบบฝึกนะคะ หนึ่งคุณครูนะให้หนูอ่านนะคะอ่านที่เมื่อกี้นะที่ครูให้อ่านไปนะคะ อ่านเขียนคล่องต้องฝึกฝนก็คือหน้านี้นะคะ นะไม่ค่อยชัดเนาะเดี๋ยวครูจะถ่ายลงไปใน งานให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะอ่าสองก็คือนะ ตัวนี้จะเป็นอะไรคะ ภาษาไทยนะภาษาไทย นะ เป็นแบบฝึกนะคะแบบฝึก เป็นแบบฝึกเดี๋ยวครูก็จะถ่ายลงไปในไลน์ให้นักเรียนดูนะคะ อ่า นะเดี๋ยวงานนะคะต่อไปนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำนะแล้วนำไปเขียนในให้ตรงกับภาพนะ จากนั้นแยกส่วนประกอบของคำมีคะแนนให้ด้วยนะคะสามสิบคะแนนนะมีคำว่าอะไรบ้างกอบัว แกะดำเจดีเต่าตะหนุนะคะ ผลิใบ คีรีสะเดาะเคราะห์นะ คำมาตราแม่กอกาเสียงสั้น นะอันนี้เขาให้ตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะหนูดูตัวอย่างตัวอย่างก็คือคำว่าเต่าตะหนุนะพยัญชนะต้นก็คือตอเต่าแล้วก็ตอเต่านอหนูนะคะ สระก็คือสระเอาแล้วก็สระอุ รูปวรรณยุกต์มีไหมรูปวรรณยุกต์มีให้หนูเขียนรูปวรรณยุกต์ไปตัวกลันมีไหมตัวกลันมีก็ขีด ถ้าตัวกลันไม่มีก็ขีดอ่าถ้าตัวกลันมีให้เขียนนะคะถ้าตัวกลันไม่มีก็ให้ขีดไปนะคะ อ่าทีนี้จะมีอยู่ด้วยกันอีกสามข้อนะคะ ภาพต่อไปก็คืออะไร นะ มีภาพเขาเรียกว่าอะไรนะ นะมีตัวดำอยู่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ภาพต่อไปต้องเป็นสระเสียงสั้นนะคะย้ำสระเสียงสั้นเวลาหนูคิดคำปุ๊บหนูลองคิดคำแล้วก็หนูมาดูที่สระว่ามันเป็นสระเสียงสั้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็หน้าที่เมื่อกี้หน้าที่หกนะคะต่อไปก็หน้าที่เจ็ด หน้าที่เจ็ด เขาให้เขียนนะคะคำในมาตราแม่กอกาแต่เป็นสระเสียงยาวนะคะสระเสียงยาวนะแล้วก็เขาให้เราแยกส่วนประกอบมาเหมือนหน้าที่หกนะคะ เราก็แยกส่วนประกอบมาแต่หน้าที่เจ็ดนี้หนูต้องดูเวลาหนูคิดคำ ต้องเป็นคำที่เป็นสระเสียงยาวหนูคิดปุ๊บหนูมาดูซิอ๋อลองเขียนดูนะว่าเป็นสระเสียงยาวไหมนะคะแล้วก็ดูว่ามีรูปพยัญชนะต้นคือตัวอะไรนะคะสระ สระอะไรนะแล้วก็วรรณยุกต์วรรณยุกต์อะไรมีตัวการันหรือเปล่านะคะ การบ้านวันนี้คุณครูก็จะมอบหมายให้หน้าที่หกแล้วก็หน้าที่เจ็ด ในภาษาไทยนะคะที่เป็นแบบฝึกนะคะในเป็นแบบฝึกนะคะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะช่วงนี้นะคะ ทางบ้านเราเนี่ยนะก็ด้วยเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะก็ขอให้นักเรียนหยุดอยู่ที่บ้านอย่าไปไหนนะคะอย่าไปคุกคีสุงสิงหรือไปที่ไหนๆเพราะว่าตอนนี้มันระบาดแล้วก็ เป็นช่วงที่แพร่กระจายได้เร็วมากนะคะ นะดังนั้นอยู่ที่บ้านเราอยู่กับครอบครัวดีกว่าเราไปกักตัวอยู่ที่สถานที่รัฐจัดให้นะคะเราไม่รู้จักใครเลยไปอยู่คนเดียวนะคะตั้งสิบสี่วันนะลูกนะ ก็ขอให้เรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ